บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ภูมิใจเสนอ บันทึกการแสดงสดจากลูกทุ่งหมอลำอัจฉริยะขวัญใจมหาชน เฉลิมพลมาลาคำ
การที่เป็นผัวเป็นเมียกันอย่ามาหายอย่ามาด่ากันให้พี่น้องเบิงมันอยากอายเพิ่น เป็นผัวเป็นเมียกันต้องเว้ากันดีๆเว้ากันม่วนๆมันมีเคล็ดลับตัว
เคล็ดลับอีหยังอีกล่ะ
การที่จะให้ผัวหักให้ผัวหลง บ่ให้ผัวตบบ่ให้ผัวตีนี่มันบ่ได้เว้ากันหลายความปานนั้นเด้
มันมีอยู่ที่เบ้าไว้ผัวตบผัวตีนั่นน่ะ
มีแล้วเนาะเว้ากันแค่สองคำหนึ่งเว้าแค่คำว่าจ้ากับจ๋ารับรองว่าผัวบ่ตบรับรองว่าผัวบ่ตี
อ่า เว้าแค่จ้ากับจ้านี่ผัวบ่ตบบ่ตี
แมน
เอามาเป็นทอดคอยได้เปรียบผัวแต่หันนี่
ลองเฮ็ดเบิ่งบ่เชื่อข่อยอ่ะ
ผิดมาไหนกับเว้าจ้าว่าจ้าอย่างเดียว
เออ
ห่วยเดี๋ยวแม่ก็ดีแท้ห่วยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เสียเขียวเขียวนั่นแหม่
เป็นหยัง
เจ้านาที่พ่อเขาก้อนมาหากินตับกินปอดนั่นน่ะเนาะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เอาฉันจะแต่งงานกับเธอนะสิ
โอ้ย
นี่
ไอ้ว่าเถอะ
ขันหาทางที่ดีให้ละเป็นไปแนวอื่น
เฮ็ดคือข่อยว่าเบิ่งเจ้าบ่เชื่อ
เออ เอาเปรียบผัวจังยกมันกันหน้ามือนี่
เว้าอีหยังกันก็ดอกกระเดียดแต่ลูกเมียเฟี้ยข้างอ่ะ อีตาเหลี่ยม
จ้า
วังหนึ่งมึงสูบสีบสูบสีบกับซ้ำเหมาเนี่ยมึงเบาพื้นกูแม่นบ่
จ้า
เป็นได
โอ้
แจ๋วแจ๋วแถวนี้แจ๋ว
นั่งกระดิกขาเสย
เจ้าแนะนำถึงเอาเอาไปจิ้มแขวอย่างนั้นหน่อยแก้มจิ้มแขวทาไหม
อีตาเหลี่ยม
จ้า
มึงเข้าไปในบ้านในซองมึงไปเบ้าพื้นพ่อพื้นแม่กูแม่นบ่
จ้า
เชิดใส่
แจ๋วแจ๋วแจ๋วคาถาบทนี่แจ๋ว
อีตาเหลี่ยม
จ้า
กูบ่อยู่บ้านอยู่ซองมึงอยู่บ้านมึงเอาผู้ใส่มานอนน้ำแม่นบ่
จ้า
มันเป็นสู้กับกูตัวนี้
เอาพักกันหัวสะอุกเสยอยู่ให้จำไว้ในละครนี่ จำแล้วกับปฏิบัติตามคอยนี่ จ้าจ้าจังเดียวผัวพระเต๋เสียคอย
<laughs> อีตาเหลี่ยม
จ้า
เบ้าอยู่นี่นี่มึงอยากถือตีนกูแม่นบ่
จ้า
อวดเอาอวดเอาอวดเอา
สั่งข้าวกูเถอะ
ไอ้พิษ
ฮะ
เมียเจ้ามาคือพระพุทธรูปห้างแท้นี่
แล้วแต่มันสิเปลี่ยนไป
โอ๊ยปอบมึงเอ้ย
อีตาเหลี่ยม
จ้า
มึงเห็นกูขี่เราเมายามึงเห็นคุณซ้ำเหมารอกูกูมึงมักกันกับเท่าหมามาแม่นบ่
จ้า
ไปเอามันไปเอามัน <laughs> อีตาเหลี่ยม
จ้า
มึงอยากให้กูเหยียบเขียวมึงออกเป็นบ่
จ้า
เดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้วพอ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  โอ้ยเขาหอดบ่ท่านได้เหยียบ
เจ็บหลัดดีดี
สิตายเขา
จะเป็นเหตุป่าเพชรเว้นข่อย
โย่
ข่อยถามเจ้าตรงตรงในเถอะพอข้อสุกหลบรอพอรวย
ว่า
ข้อคุ้ยติดแอร์
เออ
ป้าเจ้าคือรวยคักแต่
รวยคักรวยแน่
ห่วยย่องให้รวยเนาะ
ว่าจังได
เจ้าก็มาหากินตับกินปอดมันนั่นไทยเดียวกันเป็นบ่สองคนพวกเจ้านี่
โอ้
เป็นหยังขยอย่องซับเสริมมันมาเตะปากข่อยคักแท้ ว่าเห็นใจลูกผู้ยิ่งตัวกระจ้อยร้อยกระจิริตบ้างจังข่อยในบอกค่ะ
โอ้ยกะจิตลีดไงเอ้ย
ข่อยบ่เป็นไทยเดียวกันดอก
ห่วย
ที่ข่อยบอกก็โดยความหวังดี แต่ว่าข่อยบ่ฮู้สาเหตุที่หมู่เจ้าทะเลาะวิวาทกันนั้นสาเหตุมันมาจากอิหยัง
ย้อนหนี้ย้อนสินอย่างเดียว
ย้อนความทุกข์ความจนที่มึงสั่งมึงก่อขึ้นแล้วมันย้อนกูจักเม็ดดอกเดียวเนี่ย
มึงอย่ามาสี่กูเด้อมึงอย่ามาสี่กูเด้อ
เจ้าไปติดหนี้อยู่ไส
บอกเขา
ห่วยรัฐบาลมีโครงการเงินล้านให้พี่น้องป้องไปยืมหนี้ยืมสิน
เออ
ข่อยก็ไปยืมมาแปดพันเสียผัวไปเปิดร้านขายลาบอยู่เมียงนอก
โอ้ความคิดดี
เออ เอามาหอดแปดพันแท้ที่เลยเปิดเปิดเปิดร้านขายลาบ
เออ
มันกลับเอาไปซื้อเหล่าที่แตกแดกพ้นมัดซ้ำบักสาดซัว
มึงว่ากูใส่เงินบ่เป็นประโยชน์เป็นบ่
เออ
มือบ้านกูยังซื้อไม่ได้งัว
ซื้อมาแต่เหิง
กูซื้อมาตั้งว่าสองโลครึ่งผุน
บักหากินตับกินปอดมึงซื้อมาพอมึงติสองโลครึ่ง
เลี้ยหันกูพักสมตอนนี้ขั้วไปสแตกซะที
เอาไปให้พี่น้องซุกกินถ้ากูว่ากินน้ำมึงดอก
แสดงว่า
สั่งเลย
หมู่เจ้าบ่มีเงินไปใส่หนี้
แมน
ก็เลยได้ผิดกัน
ถูกต้อง
อืม
แล้วหมู่เจ้าสองคนจะมีเงินใส่หนี้บ่
ห่วยเฮ็ดจังไหนละบาทเนี่ย
ห่วย
บ่ยากจักเม็ด ถ้าหากเจ้าเฮ็ดงานกับข่อยนี่นะ
แบบไหนล่ะ เออ
ถ้าหากงานนี้สำเร็จนะ
จังไหน
ข่อยสิจ่ายให้เงินหมู่เจ้าไปใส่หนี้เลยเงินสดๆเลย
อืม
สดสด
คนละ
คนละ
หนึ่งแสนบาท
เอา
โอ้
สนใจไหม
หนึ่งแสน
สองคนสองแสนเท่า
ห่วยเฮ็ดจังไหนจังสิได้เงินแสนละบาท
เออข่อยว่าจังสันละ
บ่ยาก เจ้าสังเกตเป็นคนเฮาทุกมือนี่บ่
เกียรติจังได
สังหยังละเจ็ด
บ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่บ่ว่าผู้เฒ่า
อืม
ทุกคนต้องซื้อโทรศัพท์มือถือเป็นของเจ้าของ
โอ้มันเป็นแค่สั้นรุ่นใหม่เด็กน้อยก็มีซุมือ
มันกระถือเอาให้เท่าห้าเคียงละร้อยกองเอเล่อยู่ในจังหวัดอำนาจจะไปหาซื้อโลดได้โลดเดี๋ยวนี้เสียไข่
เออ หลายโพดแมันบ่
เออหลายก็แนวอื่นโทรศัพท์นี่
แต่ว่ากระแทบทุกคนคือกัน
จังได
ซื้อโทรศัพท์มาแล้ว
เออ
บ่มีเงินเติมกาก
โอ้ยสมน้ำหนาหมอปอบแหลมบ่
บ่เป็นมีบ่มีเติมนี่เท่าห้า
จังไดเถ่า
ซื้อไม่ไม่พันกับเธอพันมีเติมยุ่นแล้ว
เออ
เติมปรับสามร้อยปึ๊บพันมาเดือนต่อไปสิเติมอีกเงินเดือนกูออกก็สิเติมพันว่าสันดิ
เอาสามที่มือเนาะเหรอ
เติมสามร้อยสามที่มือพันว่าสัน
สันตัว
บัตรเติมปั๊บที่เท่าห้า
จังไหนล่ะ
หาวงาบใช่ไหมเดี๋ยวเบิดสามสามร้อยนั่น
บาทหาวซื่อๆหาวซื่อๆเหมือนสามร้อย
ขันเจ้าว่าซื้อใช่ไหมจ้างก็ไม่ได้เติมอีกดอกไฟบ้าน
ผู้ใดสิมาหาวโพดเถาโพดเถอะ
คอยนี่ละหาวอ่ะ
สิบ่ว่าจังสี่เถอะ
ก็หาวจังสันละเนาะ
นั่นล่ะข่อยจะมีความคิดว่า
ว่าจังใด
เฮามาตั้งตู้โทรศัพท์สาธารณะ แบบหยอดเหรียญ
เอาแบบยอดเหรียญจะได้อีก
อืม
เอา
แบบไหนอีกเนาะบัดนี้
บาทเนี่ย
มองใดคนหลายๆเฮาก็ไปตั้งไว้เป็นบ่ล่ะ
เออ
อืม
ผู้เขาสิมาใส่บริการมาหอดเขาเอาเหรียญสิบมาหยอดหยอดแล้วเขาก็โทษโทษแล้วเขาก็ย่างหนีไป
เออ อืม
เออหนีไป
เออผู้ใหม่มาหอดอีกเอาเหรียญสิบมาหยอดหยอดแล้วเขาก็โทษโทษแล้วเขาก็ย่างหนีไป
เออ
ไป
โทษแล้วก็ย่างหนีไป
ไป
พอมันเต็มปั๊บเขาเอากุญแจมาไขแล้วก็เทออกพอมันเต็มอีกมันเขามากุญแจมาไขอีกแล้วก็เทออกแต่ละมือนี่เด้อ
จัง จังได
เงินเหรียญนี่นะ
เออ
ได้มือละกระสอบ
โอ้ หยอดหลายได้หลายหยอดหน่อยได้หน่อย
เออ
ว่าอีหานี่แม่กูถามมึงคักๆแน่ถอ
ไม่หยังถามมาโลด
ผู้ใดถือข่าวสารเสกใส่มึงก็ว่า
โอ้ยเท่าพี่ปอบข่อยได้ยินเลี้ยงเงินบ่ได้ข่อยมีความสุขเจ้าก็มาหนักหัวเจ้าแท้
เดี๋ยวนี้นะ
ได้ยินซื้อว่าท่านใดยังไม่ดีใจ
ข่อยมีแล้วตู้โทรศัพท์
บ่ได้ก็ว่าจะได้ยินเสียง
มีตู้แล้ว
แต่ข่อยขาดแต่เสากับเครื่องโทรศัพท์ระวังเจ้าสองคนผัวเมียผู้ใดสิเป็นเสาผู้ใดสิเป็นเครื่องตกลงกันเบิ่ง
เอา เดี๋ยวนี้ตู้มีแล้ว
เออ
ขาดเสากับตู้โทรศัพท์
อืม
เอาจังสี่เท่า
เอาแบบไหนพอมึง
ป้าเจ้าคือบอกมันข่อย
โอ้มันคือว่าดีเดียว
เอาข่อยเว่ามวนตลอดตัวเถ่า
มวนแต่ เจ้าเป็นตู้โทรศัพท์ข่อยสิเป็นเสาเอง
โอเคหล่อน
เอาไม่ยังหล่อน
หล่อนคือภาษาไทย
ตีเอาเฮ็ดจังไหนละ
อืม
เอา
บาทเนี่ย
มาคนจ้าท้าให้อีกไหม
จะทา
เอาเอาเจ้าเจ้าเป็นเสาเป็นบ่นั่งนี่นั่งนี่
เออ จัดให้บุข่อยได้บุข่อยบ่ฮู้ได้ประเภทต้มก้นอยู่
เออ เออจำไว้นะ การสิเป็นตู้โทรศัพท์ต้องใส่ความอดทน
อดแบบใด
ตู้โทรศัพท์สิแม่นสิตั้งไว้ตากแดดแม่นสิตากฝนก็อยู่ซื่อๆคือบ่มีชีวิตจิตใจ
โอ้
มาเจ้าขึ้นมานี่
ห้ามปากห้ามติงว่าสะทอ
หาปากหามติ่งอย่าเว้า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยขอเวลานอกจากข้าวเนี่ย
นี่หยัง
ข่อยด่าผัวได้บ่
บ่
อันนี้แหละเนี่ยกูสิศูนย์บัตรนี่
โอ้ยไปด้ามเลยเ
อดเอา
หากินปอบ
งินเสียเท่า
มากกว่าจ้าตาให้
ห่วย
โอ้
โอ้มามา
ไม่หยังสิไถหน้าข่อยติหัน
เอามามา
เอาแม่หยังล่ะนี่สู
ห่วย <laughs>
ไม่หยังอีกเถอะฮะ
โอ้ยเจ้าก็บ่ซื้อทุกน้องให้เมียแน่เนาะ
มาโพโกโดออกก็ยังเป่าคอกั้งแต่
มวยมันขาดซะเดี๋ยวจะตีนั่นตีนี่แล้วเถ่าห้านี่
ห้วยเท้า
เออ
ตีนจะมาเหม็นคักเหม็นเนี่ยแต่งูดังเหียไตกับพ่อปานได้นี่
ว่าวไปโลดเจ้าจักน้อยข่อยสิจัดการเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
มาขอจัดทาให้เองเอามือขึ้นมาอันนี้สมมติว่าเป็นหูฟังเด้อ
เอา
โอ้ย เอาข่อยสงสัยแล้วเด้อบัดนี้
สงสัยอย่าง
หูฟังหยังมาคือมือข่อยแท้
ว่าโอ้ย
สมมติ
โอ้สมมุติสัน
เออ
มาสัวแต่
ข่อยเข้าใจแล้วบัดเนี่ย
สงสัยอีกวะ
บอก
เออไปหาหมองหยอดเหรียญก่อน
เอากระเป๋าข่อย
เป็นบ้าจะไปหยอดใส่กระเป๋าไหนก็มาจกเอาตัวตัว
เออขี่กระมวย
ก็แม่นตัวเราก็ปอบ
ต้องหยอดใส่
หังไหล
ไปซัว
ที่มองที่มันมิดชิด
มองใดเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวไปหาก่อน
หาโลด
โอ้พอแล้ว
ใส่
เอาอ้าปากดู
ห่วย
โอ้ยคือสิอ้าน้อยเถอะอ้าได้น้อยมันได้เหรียญบาทอ้ายังไงเอาเหรียญสิบเออ นั่นละ เดี๋ยวคอยเบิ่งตรวจสอบเอง <laughs> ไอ้ทิศ
แม่หยัง
เมียเจ้าคือคัก
ห่วยคือหยังล่ะ
คือนางกวักมันอดเข่าเลยล่ะ จำไว้เด้ออย่าปากอย่าติ่งอยู่ซื่อๆท่องให้ขึ้นใจเงินแสนเงินแสน
เงินแสน
เงินแสน
เงินแสน ห้ามปากห้ามเตียงเงินแสน โอ้ งูเขียวสั่งว่าเขาไปกินตับเมียกูเนาะ มันเสียตายจากกูมันสิบ่ได้จมให้กูจักเทีย เห็นหอดเดี่ยไก่
บักภาคโตมึงมาบอกแม่งเนี่ย
สมควรแล้ว
บอกว่าอย่าปาก
โอ้ยคือนั่นมีคนมาโทษเถอะ
เออ เออเมาเว้ย
เสียงไผเนาะ
เออเมาเหล้าเมายาซะเมาคักเมาแหน่หรอ เมาบ่สวงบ่เศร้า เมาบ่เลิกบ่แล้ว เมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนใกล้สิฮอดสงกรานต์ปีหน้า โอ้ยเมื่อวานนี่ไปกินเหล้ากับหมู่อยู่ภัตตาคาร เบิดลี่แกซีไปแปดกลม
โอ้
เบิดวีโอไปสิบสองกลม
ปาด
กับแก้มย่ำปลาหมึกสดไปอีกสิบแปดจาน
เศรษฐีเศรษฐี
หากออกมามีแต่สมพักเสียนแม่เอ้ย
ว่ามันสเต็กเราเขาตัวนี้
ตัวมัวไปไหนมัวกับว่าเสีย คิดฮอดเมียก็คิดฮอด เมื่อนี้โทรศัพท์ไปหาเมียเบิ่งก่อนนะ
มาแล้วเยียมาแล้ว
อืม
เงียร้อยเถ่าเงียร้อย
โอเคละเมาอย่าเมาคักอีเหลีย แต่งตัวดีคือข่อยมันต้องใช้มือถืออยู่แล้วเนาะ
โอ้ยเฝ้าสัมบาทนี่เฮา มันมีมือถือ
อืมเออมันมีเงินจักบาทเนาะนี่เนาะ เติมสามร้อยแต่สองเหรียญก่อนผมไม่ยังวะ กดฟังเงินเบิ่งก่อนนะ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง มีเงินบ่เนาะเนาะ
ยอดเงินของท่านคือ
อืม
ศูนย์บาทศูนย์สตางค์ ท่านสามารถใช้บริการจนถึงวันพรุ่งนี้กรุณาเติมเงินด้วยไอ้เฮีย
คือว่าครับ ห่วย
แน่นอนปะ
เจ้าตัวมันติเท่า
อีอันนี้มันคือหูจักชื่อเล่นกูอ่ะ
ไว้ซื้อเหรียญจะว่าจังได
ไอ้เหี้ยแล้ว ใครโยนบ่เอาชื่อแม่กูมาเว่าอ่ะ
ซื้อแม่จะว่าจังได
อีสัตว์นี่ ชื่อแม่บ่เครียดปานนี้เอาชื่อพ่อมึงตายหงเด้อมื้อนี่
ซื้อพ่อว่าจังไดอีก
บักปอบ บ่มีเงินในโทรศัพท์จักบาทซ้ำ สิโทรไปหาเมียกับบ่เอ้าแม่อีหยังวะ ว่า โอ้ นี่มันตู้โทรศัพท์รุ่นใหม่ตัวนี้แม่
ห่วยอยู่บ้านเจ้าบ่ทันมีบ่
ว่าอยู่นครพนมบ้านข่อยบ่มีเลยเนี่ย
นี่แหละเครื่องแรกในประเทศไทย
ผู้แสดงว่าจังหวัดอำนาจนี่เจริญกว่าบ้านข่อยเลย
แน่นอน
มีตู้โทรศัพท์รุ่นใหม่มาแล้ว ผู้ข่อยต้องโทรไปหาเมียข่อยละ ต้องใช้บริการตู้รุ่นนี้ซะแล้ว ห่วย ตู้อีหยังมาเป็นตลอดคนแท้เนาะบาดเนี่ยเนาะ อืม ต้องโทษตู้ไหม ห่วย ตู้จะมาทำไมเหม็นคักแท้เนาะบาดเนาะ
เขาท่าสีไหมสีมันบ่ทันแหง
มันใส่สียี่ห้อไหนเนาะ
จากมัน
พวกมองยอดเหรียญมันบ่นั่น ปาด มาเป็นตะอมเหรียญสิบกูดีแต่เนาะหามือ อืม โอ้กูอยากจูงงัวเข้าไปเลี้ยงในนี่เบิ่งดิ คือสิหญ้าหลายว่ะ
หญ้าบ่หลายดอกมีแต่เพียมันละอยู่หั่น
เออ กูเป็นตาสัตว์ดีอยู่ดอก
จังได๋จังว่าซั่น
จานดาวเทียมมันใหญ่พะโล้เว้ย โห มองกดปุ่มมันบ่เนี่ย ปาดลองกดเบิ่งก่อนนะ นี่เออ
อดเอาอดเอา
พวกนี้มือดีเว้ย ลองกดอีก อุ
อดเอา
อุโท ว่าต้องโทรไปหาเมียก่อนซะแล้วโอ้ดวงดีมีเงินเหรียญบ่วะ อืมมีอ่ะเงินเหรียญต้องโทร โอ้กูเหม็นตู้ได้หามึงเลย
เฮงฮ้อนสีมันเฮงย่อยแล้ว
อืม ห่อนเท่าใด กินตู้แห้งๆเท่านั้นหามึงเลย เออมันได้เงินเหรียญแล้ว หยอดปับแปบ
เรียบร้อย
เอา แล้วเจ้าทบเฮ็ดหยังเจ้าทมที่เฮ็ดหยัง
ฝาเป๊ปซี่ที่ว่างหันมา
เอา โว้วขี้เรามันคือเพชรกดคนขี่ที่มักมวนแต่ว่า เอาฝาเป๊ปซี่มาหยอดตัว
โอ้แม่งเอ้ยเห็นฝาเป๊ปซี่ว่ามันเงินเหรียญสิบที่สนอ เมาคักเมาแน่เว้ย เมาจนตาลาย อืมมีเงินเหรียญอีกวะเนาะ เออมีอยู่บาทหนึ่ง บาทหนึ่งก็โทษได้ตัวตู้รุ่นไม่สิบ่กินเงินไปไหนหรอกดิ มึงห้ามอมเหรียญกูได้มึงอ่ะ มึงอมเหรียญกูกูตีนตำตู้ร่วมรู้ได้กู กูก็คือหมูเลย เออ ต้องโทษซะแล้วบาทเดียวกันอืม อืมโอ้กูเหม็นตัวเลยหาเอ้ย เออ บาทเดียวโทษแล้วหยอดปั๊บเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
ห่วยตายแล้ว
หามึงเอ้ยบาทเดียวก็เฮียซ้ำ
แม่มันนี่เฮียใส่นอบาทนี่เนาะ ตกพวกแหลกลงนี่ล่ะ
หาซอยมันใส่แม่เทา ผลประโยชน์จากของมัสนังซื้อๆใส่เจ้า
อยู่ใส่นอบาท
พ่อบ่ล่ะ
หญ้าแห้งหลายดินทรายแห้งหกบาทเอา โอ้นี่เห็นแล้ว
เออไข่แน่แล้ว
แม่มันนี่ ตกถือกองขี้หมาว่ะเนี่ย
โอ้ ตู้กูมันสิเจ๊งแต่หัวปีเถอะวะ
โอ้ยขี้หมาไม่ไหม้ซะแหมว่ะเนี่ยเอา เฮ็ดจังไดเนาะบาดเนี่ยเนาะ อืมขี้หมากระทั่วรถแล้วเว้ย เออ เหม็นก็อดเอาได้ตัวละ บ่เป็นตัวพ่อตัวแม่กูหรอกวะ เออ อืม พวกกูเหม็นตัวคักละบาดเนี่ย อืมยอดขี้หมาเลยบับแบบ อืมได้การแล้วโอ้หูฟังมันไปเลย เออ เออโอ้ตัวรุ่นไม่นี่หูฟังมันคือกำหูดีครับว่ะ
ดีป่ะเจ้าวะ
อืมเน้นติ๊กเลยว่ะ
เออ
เบอร์ไหนเนาะเบอร์เมียบาดเนี่ย เออคิดออกแล้ว ศูนย์ เก้า สองสองห้า เลขหนึ่งอยู่ใส่โอเลขหนึ่งอยู่พี่ หนึ่ง ห้าศูนย์ โอ้เลขสี่มันคือเห็นไว้สูงแต่ว่า สี่
โอ้ตุ๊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  โอ้เศร้าใส่หูมับเลยเว้ย
โอ้ ติดไปนะบ้านเนี่ย เออติดแล้ว ฮัลโหล อีแม่ปลุกลูกว่ะ
โอ้ย
อืมอันนี้พ่อละ เมาแห้งแล้วเมื่อว่าได้หรอก อีกสองอาทิตย์จังสิเมื่อ อืม ขั้นยาก็ไปหาเลี้ยงกินน้ำหลวงพ่ออยู่วัดพุ่นละ อืม เนี่ยตัดซ้ำหามึงเอ้ย บาทเดียวนึงกะเอาซ้ำนี่ก็รู้เรื่องแล้ว เอาหูฟังไว้ก่อน จึบ ไปกินเราก็เนี่ย ว่างหูบ่เกียบตัวเนี่ย ว่างไม่ก่อนนะ อืมอืม เกียบบ่โอ้ยยังบ่เกียบอีกอยู่อ่ะ
ว่างดีๆเนี่ยตู้คอยประทับผู้อื่นเขามาโทษมันสิโทษบ่ได้
อืม แม่นว่างเลย
โอ้มาดังเพลงเถอะวะ
เกียบบ่บ้านน่ะ อุ้ยยังบ่คันเลยเกียบอยู่
ว่างใส่เสาหุ่นไหม
นะ
ว่างใส่เสาหุ่นไหม
โอ้ว่างใส่เสาอ่ะ
เออ
โอ้ก็ว่างสั่นเลยเว้ย แกบ่บ่ หูยังบ่แก็บอีกอ่ะ
ห่วย ว่างใส่ทั้งคางไหมมองหอยมันอยู่ทั้งคางคุณไหม
โอ้ไว้ทั้งข้างว่ะ
เออ
หูก็วางสั้นเนี่ย แกบบ่บ่เนี่ย
เนียนอิงติง
นั่น มึงบ่แก็บมึงที่โกงหูมึงสิเนาอ่ะ มึงลองมึงแล้วไปกินเหล้ากับหมู่กัน โอ้จะไม่เมาคักเมาเนี่ย
เท่า ข่อยบ่ได้เฮ็ดที่บางหัน
เนี่ย ปวดเหี่ยวได้บาดเนี่ย
ได้บาทนึงหรอ
เหี่ยวใส่เนาะบาดนี่เนาะ โอ้เหี่ยวจะบาดก่อน
เสียหยังกว่า
สิเหี่ยว
เป็นบ้าไปจะไม่เยี่ยวหนังนี้
ฮะ
นี่มันหนาบ้านคน
หน้าบ้านคนวะ
เออ
เนี่ยไปเหี่ยวใส่
ไปเยี่ยวใส่กันไปไปหุ่นห้องน้ำมืดว่าอยาก
เนี่ย ช่วยจะไปเหี่ยวห้องน้ำมันก็เศร้าปวดก่อนนั่นแหละเว้ย เออคิดออกแล้ว เหี่ยวแมงใส่ตู้โทรศัพท์นี่ละวะ อืม
ห่วย
เหี่ยวนี่ก็ได้ตัวนี่ไม่ยากอย่าง อืม โอ้ย อุ้ย นี่ยังวะ ห่วย อุ้ย ห่วย อุ้ย แม่วะนี่ ย่ำปลาหมึกสดเฮ็ดเส้นกูแล้วเด้อบาดเนี่ย โอ้ย ตัวตอนก็ออกพ่อตัวเดียว พ่อรุ่น
เป็นยังพ่อใหญ่
มีหลาซีซัววะ
อิหยังก่อ
เอาหลาซีซัว
กระดาษทิชชู่โอ้ยบ่มีดอกเจ้าเสือมาหยัง
อืม เอามาเช็ดตัวตอนนี่แล้ว
บ่มีบ่มีกูบ่เดี๋ยวเอาขึ้นมานำ
เนี่ยเอาหยังเช็ดเนาะบาดนี่เนาะ เออ เอาแม่มันหูฟังนี่ล่ะเช็ดนี่ เนี่ย มันได้การเราตัว อืม โอ้ยมันสบายไร เรียบร้อยแล้ว อืม ไปกินแล้วก็เนี่ย อู้ยังบ่ทันเลยหลอนปานใดตัวเนี่ย เช็ดไม่ก็ได้ เออ เรียบร้อย อืม มาเนี่ย ไปกินเหล้ากับหมู่ก่อนเนี่ย บ่มีเงินกินเหล้าจักบาทเด้บาทเนี่ยเงินเบิดสู่บาทเลยพ่อลุงพ่อลุง
เป็นหยังอีกพ่อใหญ่
คอยยืมเงินเนี่ย
เสียไปหยัง
เอาไปซื้อเหล้า
บ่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 ให้ยืมหรอกยืมมาได้เจ้าบ่ใส่นี่คนจักเทื่อ
เนี่ย
ไปหายืมทางอื่นพุ่น
ไปยืมใส่ซะ
เท่าใจมันยืมได้แบบ
ไปหาใส่ก็ไป
นี่
มันยืมหรือว่าใส่ยักเกียที่เสียงไว้เงินเฮาว่าหันน่ะ
โอ้เอาเงินใส่เนาะไปซื้อเหล้านะ เออคิดออกแล้วอ่ะเนี่ย ทุบเอาแมงอยู่ตู้โทรศัพท์นี่ละว่ะ อืม มีเงินจักบาทวะนี่นี่เคาะเบิ่งก่อนนะเหรียญมันมีบ่ โอ้ แน่นจริงๆมีแต่เหรียญสิบบาทเนี่ย อุ้ย งัดตู้ผู้เดียวว่าไรเลย
เฮ็ดจังได๋
ยันต้องมีหมู่
เดี๋ยวมีหมู่อยู่บ่
โอ้ยน้องข่อยนี่นักเลงเก่าตัว
บ่
อืมมันป่นมาแล้ว หลายแล้วดิ
ตี
อืม
โอ้
เป็นเสือเก่า
เสือ
เออ
ปาดดู
ขามาแล้วร้อยแปดสิบศพ
ปาดดู
ขาหนูอยู่น้ำหน้านี่ล่ะ ขอละ
บุ้ยน้องมันซื้อบ่ขอรอ
มาพี่
โอ้ยังบ่ทันได้ยานมสมุนพ้นได้บ่วะ
อืม
โอ้โอ้โอ้
มึงเฮ็ดหยัง
อันรูปล้อๆคือข่อยต้องกินนมแล้ว
เบ้ย
บักปอบอันนมนี่บ่หาแต่กินเด้
เฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
ได้กำก็มีแห้งเลยนมนี่
ที่เอิ้นมาหยังเนี่ย
กูจะพามึงงัดตู้โทรศัพท์
โอ้ยข่อยบ่กล้าดอก
เป็นหยัง
อันย่านตำรวจตัว
ไม่มึงสิย่านหยังตำรวจอ่ะพ่อกูอยู่โรงพักพุ่นกูยังบ่ย่าน
พ่อจะเป็นสารวัตรติ
สารวัตรพองบ่ติดคุกตะกอนกูแม่ ไปเอาค้อนมา กูสิพางัดตู้ เอาเงินไปกินเหล้าไง ได้การตัว
โอ้ลูกน้องแม่
เร็วๆ
มันก็ใส่ได้เถอะวะ โอ้ตายโอ้ย โอ้ตายตายตายคนกับขวดมาไกลกันแท้
อืม
โอ้ตาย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 
อุ้ย โอ้ย
ตู้กูตู้
มึงเฮ็ดค่อยๆแน่กูตุน
เอาเอาเอามึงเอา
อืม
โอ้สิเฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
แม่นหยังอีก
มึงสิเฮ็ดหยัง
อะทุบตู้แล้ว
มึงอย่าทุบเดี๋ยวตู้สิมุนคนอื่นเขาสิบ่ได้โทษงัดเอา
งัดเอา
อืม งัดเอา อืม
โอ้ออกแข้งขนาดแล้ว
อืม เดี๋ยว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 
แม่นหยังอีกล่ะ
มึงเฮ็ดหยัง
งัดตู้ตัวเนี่ย
งัดหมองนี่มันบ่มีเงิน
มองใดมีเงินสัตว์
งัดหมองหยอดเหรียญมันพี่ งัดหมองหยอดเหรียญมันเนี่ย งัดเลย เออเอาเอา ไม่หยัง ไม่หยังแล่นแบบ
โอ้ยมาปวดแต่นอแขวเอ้ยแขวโอ้ยปวดปวดปวด
คนแท้ๆได้เสียกระโหลกมางัดกัน
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
อะไรแม่
แม่
แม่ปวดแขวอ่ะ
เอาแล้วจะให้พ่อทำยังไง
ไปเอาเงินค่าตัวมาพาแม่ไปหาหมอฟันทันตแพทย์หน่อยสิ
โอ้ยกูขี้เดียดปากเมียกู เสร็จละเงิน
เงินนี่ยัง
เอาจ้างผู้ข่อยเป็นตู้โทรศัพท์คนละหนึ่งแสนสองคนสองแสน
ข่อยมาคิดบ้างแล้วนะ
เป็นหยัง
ตู้โทรศัพท์เนี่ยคือตู้โทรศัพท์สาธารณะ
เอา
ที่ทางราชการเพิ่นเฮ็ดออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้พวกเฮาได้ติดต่อสื่อสาร พวกเฮาทุกคนต้องซอยกันรักษาอุณมางัดมาแงะมาทุบเอาฝาเป๊ปซี่มางัดมันเสียหายแล้วก็ผิดกฎหมายพร้อม หมู่เจ้าไปเฮ็ดอาชีพแนวอื่นไป
เอาตกลงบ่ได้แม่นบ่
เอา
บ่อยากให้หมู่เจ้าติดคุก
ถือต้มแม่นบ่
บ่ได้ต้มแต่บ่อยากให้หมู่เจ้าเฮ็ดในอาชีพที่มันบ่ถูกต้อง
เท้า
เฮ้อ
เราถือต้ม
ฉันก็บอกแกแล้วไม่ให้เชื่อใจทางวางใจคนแกก็ไม่เชื่อฉัน
แล้วจะทำยังไง
มาแม่จะพาไปกอบประกอบอาชีพที่แม่เคยทำแต่ตอนเป็นสาวรุ่นรุ่น
อาชีพอะไรหรือ
partner partner partner
โอ๊ยหาปวดท้องก็เอ้ยบ่ได้สัก
มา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 
เสียงปรบมือดังๆจากท่านหนึ่งให้ทีมงานจีเซนจากทีมงานของเฉลิมพลมาลาคำครับ
กลุ้มใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ